ผมคิดว่าในในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ทำให้ตึกสตงถล่มเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับเหล็กที่นำเข้าจากประเทศจีนแต่จะเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการจีนที่ผลิตในไทยมากกว่าสำหรับเคสนี้นะครับเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยก็คือเหล็กที่ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเอาไปตรวจที่สมออันนี้เนี่ยชัดเจนว่าไม่ได้คุณภาพชัดเจนว่าผิดกฎหมายเหล็ก Tempcore หรือเหล็กตัวทีเนี่ยถ้าเกิดเราดูเหล็กเส้นที่ที่ใช้อยู่ในตลาดเนี่ยมันจะมีสเปค เอส ดี สี่สิบ เอส ดี ห้าสิบ ในประเทศจีนเขาแบนไปแล้วแต่ยังผ่านกฎหมายไทยอยู่ มาตรฐานอุตสาหกรรมไทยก็ให้ผ่านเหล็ก Tempcore เนี่ยวิธีการผลิตก็คือ เวลาเหล็กเส้นมันออกมาเนี่ยบางทีมันแข็งไม่ผ่าน แต่เขาฉีดน้ำเย็นๆเนี่ย จากร้อนๆเจอของเย็นๆเปลือกมันก็จะแข็งขึ้น ดังนั้นเปลือกของเหล็ก Tempcore เหล็กตัวทีเนี่ยนะครับจะแข็งกว่าไส้ในของมันนะครับผมก็เลยเรียกมันว่าไอ้เหล็กแข็งนอกอ่อนในมันทำให้ไม่สามารถรับการพลิ้วไหวของของอาคารได้ผมจึงตั้งคำถามว่าเอ่อสำหรับประเทศไทยเนี่ยซึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ได้เจอแผ่นดินไหวมานานมากแล้วเนี่ยเราจะยังใช้เหล็กประเภทนี้ในการสร้างอาคารสูงอยู่หรือไม่แต่คนที่ใช้เหล็กทีไปแล้วนะครับหรือว่าอยู่ในบ้านอาคารที่มันใช้เหล็กทีอยู่แล้วเนี่ยผมผมยืนยันว่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่อาคารสูงไม่ไม่มีปัญหาแน่นอน